โอ้ โอ้ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ อ่ะออกไปแล้วเขาจะไปไหนไม่รู้ ไปหน้าน่าจะไปรอเอารถแล้วครับ กับน้องพ่ออ้อมนะครับผมน้องพ่ออ้อมซิตี้ อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดู ว่าเขาจะเอาขึ้นยังไง อ่าไปแล้วครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ได้เจอรถหล่อครับผมนี่ฮะพานุเดช พอดีเขาจะมาเอารถ ขุดนะครับผมของ พานุเดชนี่แหละครับกลับ เพราะว่าหน้างานนี่น่าจะ ทำไม่ได้แล้วครับนู่นข้างล่าง น้ำขึ้นแล้วครับผม พอดีเขาเอามาก็เลยขอรีวิวซะหน่อยนะครับนี่ฮะ GXZ สามหกศูนย์ แต่ตัวนี้เป็น แปดน็อตนะครับ ไม่ใช่สิบน็อตนะครับหัวลาก โลเบตสวยๆเลยครับ โอ้ รถหล่อๆแถวกาฬสินธุ์ก็มีนะครับ ว่ายว่ามันออกรถไหมว่าเป็นตัวนี้ <laughs> โอ้คือหมาแต่ว่าเพื่อนรักเนี่ยได้รถงามๆมาจอดนี่ นะฮะเป็นลูเป็น โลเบตสามคันนะครับนี่ครับ อ๋อรถอันนี้เขาใช้ล้อเล็กเนาะ นี่ครับ ล้อ เป็นล้อเล็กๆเอ้าแต่ว่า ตัวโลเบตเป็นสิบน็อตอยู่นะครับ อ่ะ โลเบตไม่สนใจสนใจข้างหน้านู่น โอ้สวยสวยสวยดูท่อเลยทำเท่มาก โอ้สวยหล่อเลย โอ้อยู่ใกล้ไม่ได้เลยมันใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวใช้เลนส์วายดีกว่าครับนี่ สวยเลยพานุเดช นะฮะ กระจก เยอะมาก โอ้ ขึ้นมาแล้วไอ้ ฮะ อ๋อผมขอฟังเสียงได้ปะ ฟังเสียงรถได้ปะ ฮะ บ่บนจักหน่อยก็ได้ โอ้งามเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ โอ้ โอ้ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ อ่ะออกไปแล้วเขาจะไปไหนไม่รู้ ไปหน้าน่าจะไปรอเอารถแล้วครับ กับน้องพ่ออ้อมนะครับผมน้องพ่ออ้อมซิตี้ อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดู ว่าเขาจะเอาขึ้นยังไง ไปเดี๋ยวเราต้องเดินตาม ไปไหนอ่ะมาไหนอ่ะ ไปครับผม ขึ้นมาแล้วครับโกเบ เจอรถสวยๆหล่อๆมาหน้าบ้านนี้ไม่ถ่ายก็ กระไรอยู่นะครับ โอ้แต่งตัวไม่สุภาพยังไงก็ โอ้ไม่เห็นหรอกเนาะ ไปฮะเดี๋ยวตามไปดู โอ้สุดจัดครับ เขาจะย้ายแมคโครกลับบ้านแล้วครับหมดงานแล้วมั้ง หรือทำไม่ได้หรือยังไง เพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะ น้ำมันขึ้นครับ โอ้เดินไกลเลย <laughs> นี่ฮะอันนี้ก็เป็นรถเจ้าของเขาเองนะครับ คนในกาฬสินธุ์น่าจะรู้จักนะครับ พานุเดชนี่ฮะสวยโกเบโค เอช เค สองร้อย คันนี้น่าจะใหม่กว่าเพื่อนนะครับมีห้าคันอยู่ข้างล่าง มันเฮ็ดบ่ได้บ่ไอ้หรือยังไง มันเฮ็ดบ่ได้บ่คือเอากลับ
น่าจะแม่นแล้ว
อืมพักไว้สักนิดก่อน เพราะว่าหมูเศร้าเห็นได้ยินเสียงสิบล้อแล้วเราไปอยู่
สิบล้อเจ้าพันกลับแล้ว
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวมารอดูเขาขึ้นครับ มีกี่คันครับรถแบบนี้อยู่อยู่หนองพ่ออ้อม
หกคันครับ
หกคันเลยบ่ของของเพิ่นเองเลยบ่ครับ อ๋อ นี่ครับ สนใจบริการย้ายรถย้ายแมคโครโทรไปได้นะครับผมพานุเดช เขาน่าจะมีเพจมีเฟซอยู่นะครับ มีหกหกหางหกหางบ่ไอ้ โอ้โห สามหกศูนย์ ครับผมก็รีวิวสไตล์ผมนะผมไม่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ นะครับ ไม่ค่อยมีพิธีรีตองเท่าไหร่นะครับ โอ้หล่อ หล่อมากหล่อมากหัวลากนี่ชอบนะ อ่ะขึ้นแล้วครับ โคเบโค เอช เค สองร้อยโอ้เข้ากันกับโรเบตมากเลย นะครับต้องยื่นมือมานะครับ เพราะเพื่อจะกดหน้าลง ถามว่าชันไหมมันก็ เอาเรื่องอยู่นะถ้าคนไหนไม่ชำนาญนี่มันอาจจะ หงายท้องหงายไส้ได้นะครับนี่ครับ นี่เวลามันลง รถมานะข้างหลัง อ่ะหมุนแล้วครับรถเขาจอดรออยู่ โอ้ย้ายกลับแล้วครับผม ทำไม่ได้ครับน้ำขึ้น แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะเขาจะมาทำ เรียบร้อยครับผม อ่ะยกขึ้นแล้วฮะ อ้าวไปแล้วครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม